นี่ตาพองยายจีน อิสานบ้านยายจีน พามาขัวกุดจี่เด้อมื้อนี้ กินขัวกุดจี่เด้อพี่น้องเอ้ย กินขัวกุดจี่ อีพ่อตาพองกำลังพ้อขวยมัน ตาพองเป็นผู้ก่น ยายจีนเป็นผู้เก็บ ใช่ล่ะ
ตาไล่
กุดจี่หวายน้อย ก็สิพอขัวแล้วเด้พี่น้อง พุ้นพุ้น ไต่ยัวๆ อยู่พุ้นน่ะ เห็นบ่ ใกล้สิได้ครึ่งถ้วยแล้ว ใกล้สิอิ่มสองเฒ่าแล้ว ยากนำโควิด หากินนำท่งนำท่านี่ล่ะ กุดจี่อยู่ในดิน อยู่ในขี้งัว
อยู่เลิกแม่น
สับซะเนาะ <laughs> นี่ หลายอยู่ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กุดจี่หม่ม กุดจี่หม่มใหญ่ เพิ่นน่ะ สับก็เอาคือเก่า กุดจี่น้อย กุดจี่หวายน่ะ
เอาไหม
กุดจี่หวายหลาย นี่ละยำกลมๆ
กิน
เดี๋ยวก็กินแกงเห็ด แกงหน่อไม้ ขัวกุดจี่ แมงจีนูนอยู่นี่แหละ อิสานบ้านยายจีน โอ้ สิสับ เอ้ย หลายอยู่ สองกวยสามกวยกับพอขัวพี่น้อง ว้าย เพิ่น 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 อีพ่อพ่องัดขึ้นนะ เอ้ย สี่ตัวห้าตัว กุดจี่หม่ม เพิ่นน่ะ มองเดียว ขวยเดียวได้หลายแล้ว
แม่ง
หมดแล้ว หมดแล้ว เพิ่นหาได้หลายแล้ว ได้หลายเติบแล้ว ได้พอขัวแล้ว เนี่ย ขวยน้อยๆ มันขี้หยอด <laughs> มันขี้หยอดเล่นเลย บ่ขวยใหญ่ ขี้งัวหยอด เอ้า นั่น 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 นี่เด้ กุดจี่หวายน้อย นั่นน่ะ ขวยน้อยๆ ก็ได้ตื่มกัน พุ้นน่ะ โตหลายเด้อ ขวยน้อยๆ
เอาแม่มา
ใส่ละบ่เห็น ตาลาย
ใช่ล่ะ
นี่เด็กตัวหนึ่ง
มันหมุนที่แรกอยู่นะพี่หมุนจริง
หมุนไว้ มันนั่นดิ หลายแต่ว่า
ที่ใหญ่
หัวน้อยๆ ขี้หยอดก็มาอยู่เด้อกันของใหม่ ดินมันอันหมุนง่าย พุ่นน่ะ วาย วาย กุดจี่หมุมวาย กุดจี่วาย เอ้ย พุ่นน่ะ งามคัก พุ่นน่ะ แม่นบ่นี่ ในอันนั้น ในหมากสำสา ใส่ข่อยบ่เห็น
หมุนลงดีๆ ดูหันมึง
ดีได้แล้ว คนละตัว บ่แม่น มันขวยน้อยเนาะ ได้ขวยละ พวนดี ตัวบักใหญ่
เบิดแล้ว
หมดแล้ว หยอดได้อีก มีอีกบ่ <laughs> ขี้หยอดขี้จัง เอามาให้เก่าเนาะนี่ มึงดูมีบ่ มีบักหลาย ขวยน้อยๆ นั่นเด้ มีอยู่ ไม่อยู่
บ่มี
นี่ เออ มีหลายอยู่เด้อ ขวยน้อยๆ ขี้หยอดมันก็เลย ขี้งัวเนาะ มันก็บ่ใหญ่คือขี้ควายล่ะ ในผัก <laughs> ในอันผักเสี้ยว
บ่แม่น มันแม่นอยู่ทางพันธุ์ใดนะ
อิหยัง
กุดจี่พันธุ์ใด
บ่แม่น มันเป็นใน โอ้ กุดจี่กาไปจังซี่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ นี่เด้ ตัวใหญ่ๆ นี่เด้ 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 ได้ตัวใหญ่ สองตัว สามตัว ตื่มกันไป
ยังค่อยออกข้าง บ่เห็น
หมดแล้ว ก้นกุดจี่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปยายจีนตาพอง ที่ช่องอิสานบ้านยายจีนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ